เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆเช่นเคยนิสสันพรีเซีย รถปี เก้าหก ครับ ขายกันถูกๆที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ขายเงินสดนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองห้องเครื่องก็ตามนี้เลย เครื่องสวยๆแห้งๆขายตามสภาพนี้เลยครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย ไปดูทดลองขับกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สีสันมีพองบ้างครับตามรูปนะครับ กระจกเป็นแบบไร้ขอบครับ กระจกหน้าต่างนะครับ เบาะผ้าเดิมๆ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน โดยรวมแล้วเอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนสบายครับ ราคานี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับ เอส อาร์ สิบแปด แน่นๆ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เครื่องเกียร์เปลี่ยนสมบูรณ์ กระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อก สีสันไม่ค่อยสวยนะครับ ตามรูปนี่เลย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย สนใจติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ พิกัดตัวรถอยู่นครปฐมแถวหลังราชภัฏ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ